จ้า สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อย่างที่บอกแต่เช้านะคะเนาะ Free Family Day นวดในครอบครัวนะคะ พอดีลูกหลานกลับมาจากทำงานเนาะเลย มานวดฟื้นฟู สุขภาพกัน แต่คนนี้ไม่ใช่ลูกหลานนะคะ เป็นแม่มัน ทำงานหนักมากนะคะ ดูเส้นหลังนะคะ เส้นหลังแน่นแล้วก็ตึงมาก แข็งมาก แล้วก็มีปัญหาเนี่ยนะคะ กระดูกหลังสุดนะคะ กระดูกหลังสุดเป็นแนวเป็นรูปตัวยูเลย คือปวดหลังมากเนาะ แก้ยังไงก็ไม่หาย ที่นี่เราต้องแก้ เราต้องจับที่กระดูกสันหลังนะคะ ปรับที่กระดูกสันหลังเนาะ แต่ก่อนที่จะปรับเนี่ย เราต้องคลายเส้นชิดกระดูกสันหลังนะให้นิ่มก่อน อันนี้เห็นชัดเจนมากนะคะ คือเส้นเนี่ยเข่งแน่นมากเนาะ คือมันแน่นมันเข่งมากแล้วก็เลยใช้ เอ่อหม้อเกลือค่ะ ใช้สมุนไพร ช่วยเอ่อบรรเทาอาการปวดและคลายเส้นคลายกล้ามเนื้อเนาะ เกลือดูดซึมสารพิษนะคะ อันนี้ใช้ลูกใหญ่ ใช้หมอลูกใหญ่นิดนึงเพราะว่าต้องการความร้อนเยอะนะคะ เวลาที่เราแตะดูว่าแขนนี่คือเราแตะดูว่ามันร้อนไหม มันร้อนเกินไปไหมนะคะ แต่ก็ระวังนิดนึงเพราะว่าบางคนผิวบาง เราไม่ร้อนแต่คนไข้เขาร้อน อันนี้เป็นเทคนิคนะคะ วิธีช่วยบำบัดอาการเนาะ ของสารนวดท้องของยาโมโคราช วันนี้ให้ดู วิธี คลายเส้น คลายกล้ามเนื้อหลังนะคะ โดยการใช้หม้อเกลือใช้สมุนไพรเนาะ ตรงนี้เป็น หมอนรองกระดูกหลังนะคะ กระดูกสันหลังกับกระดูกสะโพกต่อกัน แอล สี่ แอล ห้า แอล ห้า เอส วัน ตัวนี้คือเอ่อสำคัญมากนะคะ ระบบขับถ่ายและสืบพันธุ์นะคะ ตรงนี้ คือเส้นมันจะมาลอยกันอยู่ตรงนี้เนาะ ภาษาหมอ ภาษาแพทย์แผนไทยเขาจะเรียกว่า เอ็นร้อยรูนะคะ อยากรู้คือเขาไปดูอนาโตมีเนาะ ดูโครงสร้างร่างกายนะคะ ดูกายวิภาคเนาะ พอเริ่มเย็นนะคะ เริ่มเย็นเราก็ ทำสเต็ปให้มันช้าลงนะคะ เราใช้หม้อ นวดแทนมือเรานะคะ ครึ่งเส้น ไม่ว่าจะนวดเส้นทางไหน นวดเขี่ยออกจากกระดูกนะคะ ต้องรู้สาเหตุก่อนนะคะ ว่าอาการปวดหลัง ต้องรู้สาเหตุว่าปวดมาเพราะอะไร ปวดหลังส่วนไหน ส่วนบน ส่วนกลาง หรือส่วนล่างนะคะ เราต้องวิเคราะห์ก่อน ก่อนที่จะบำบัด ก่อนที่จะแก้อาการนะคะ ก็ครึ่งใส่เอ่อ หม้อเกลือประคบสมุนไพรก็ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ มือเราต้องผิวนะคะข้อมือเรานะคะ คืออย่าไปแช่เนาะถ้าแช่นี่เดี๋ยวเขาร้อนเกิน เคลียร์ดู หมุนพอแล้ว หมุนหมุนนี่ใช่ใช่ตามแนวเส้นเลย จ้าอันนี้ก็มาถ่ายใกล้ๆกันเลย อันนี้ก็สอนนะคะสอน หลานสอนลูกพี่สาว ให้เขาทำนะคะฝึกให้เขานาบหมอเกลือ นะคะเป็นครอบครัวเนาะสอนเพื่อให้ไปช่วยเหลือกัน ในครอบครัวนะคะ การนวดไทยแค่ช่วยเหลือคนในครอบครัวก็คุ้มละค่ะเนาะ
หมุนเปลี่ยนข้างได้
แพทย์แผนไทยต้องดูแลคนในครอบครัวอันดับแรกนะคะ อันนี้หมอใหม่ ลูกสาว ไปทำงานต่างประเทศมานานก็จะมาเคลียร์ตัวเองด้วย แล้วก็มาฝึกนะคะมาฝึกเอาไปไว้ ทำให้แม่ด้วยมือต้องหมุน ใช่เวลาที่เราจับใช่ใช่จับ เราต้องยืดหยุ่นเออเราไม่เก่งใช่งั้นจะปวดตัวเองใช่ใช่ โอเคก็ถือว่าเร็วนะคะเพราะว่า ถึงครั้งแรกเนาะ
ไม่ต้องลงน้ำหนักมากใช่ไหม
ฮะ
ไม่ต้องลงน้ำหนักมากใช่ไหม
คือไม่ต้องลงมาก แต่เน้นเส้น คือหมอมันจะเป็นขอบหมอใช่ไหมล่ะเราเราคิดเอาว่าเอาขอบหมอน่ะใช่ใช่ใช่เนี่ย ดันเส้นนวดเส้นแทนมือเราจ้ะนี่แหละ ถ่ายมุมไกลมันก็ได้นะ เห็นคนละเห็นคนนวดได้ จ้า เนี่ยเห็นไหมว่ามัน กระดูกสันหลังมันทรุดเนาะ สาเหตุก็นี่แหละทำงานหนักยกของหนักยกอะไรนี่แหละค่ะ คือ เป็นแพทย์แผนไทยเป็นหมอนวดต้องรู้เขารู้เรารู้รอบนะคะ รู้แต่เส้นบางทีสาเหตุมันไม่ได้เกิดจากเส้นเนาะมันเกิดจากกระดูกอะค่ะมันก็แก้เส้นยังไงมันก็ไม่หายมันก็แค่ดีขึ้นนะคะ เราต้องรู้จักวิเคราะห์โรคนะคะ การวิเคราะห์โรคของแพทย์แผนไทยเนาะก็คือการจับการคลำการสัมผัสนะคะมองด้วยตานี่แหละใช่ อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคะเพราะว่า วินาทีแรกก็ว่าได้เนาะครั้งแรกเลยที่ทำใช่ไหม
จ้ะ
ไม่เคยเห็นหมอเกลือมาก่อนนะคะ
อืมไม่เคยเห็นเคยเห็นแต่ลูกประคบ
อันนี้เป็นหลานนะคะลูกพี่สาว เหมือนกับลูกเรานี่แหละเนาะเลี้ยงกันมาอยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆใช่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  ใช่ เวลาที่เรานวดเนี่ยเราแตะดูอันนี้พอหมอมันเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมล่ะสเต็ปการนวดเราช้าลงได้เราแตะดูที่ท้องแขนแล้วเนี่ยอันนี้พอมัน
กดตรงนี้เลย
อ่าอันนี้พอพอมันเริ่มเย็นแล้วก็เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ สเต็ปเริ่มช้าลงอ่ะอ่ะอ่ะไป
อืม
ใช่ใช่ พอแล้วมั้งเป๊ะ